ตัวของ James Gunn นะครับผู้กำกับ สอง จักรวาล สอง สตูดิโอใหญ่นะครับตอนนี้ได้มีการข้ามและข้ามจากการรับหน้าที่เป็นผู้กำกับของทาง Marvel Studio ไปรับหน้าที่เป็น ซี อี โอ ของ ดี ซี Studio ซึ่งเป็นค่ายเหมือนเป็นค่ายคู่แข่งกันละ James Gunn ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยพร้อมนะพร้อมที่จะกลับมาร่วมงานกับทีม Guardians of the Galaxy อีกครั้งหนึ่งครับ
Film Force SHOT NEWS
ซึ่ง James Gunn ก็ได้ออกมาพูดคุยกับ Empire Magazine นะครับเกี่ยวกับ Guardians of the Galaxy Volume สาม เนี่ยแล้วมีการพูดถึงเรื่องของโอกาสที่นักแสดงของ Guardian เนี่ยจะได้ไปแสดงในโปรเจกต์ของ ดี ซี ด้วย James Gunn ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนครอบครัวของผมนะผมอธิบายด้วยคำพูดไม่ได้เลยว่าผมสนิทกับคริสแพท พอมเกรมองติเยฟ เดฟบาติสตา โซอีซอดาน่า และก็คาเรนกิเลนขนาดไหน แต่ผมรับรู้ได้นะครับว่าการทำงานกับพวกเขาเนี่ยมันต้องเป็นการทำงานที่แยกกันแน่นอนนะแต่เหมือนกับว่าตัวของ James Gunn เนี่ยเขาจะรู้สึกมั่นใจนะครับว่าเขาเนี่ยจะได้มาทำงานร่วมกันกับทีมนี้อีกครั้งหนึ่งนะมันอาจจะเป็นงานใหม่ในฐานะของ ซี อี โอ ของ ดี ซี ก็ได้นะครับซึ่งตัวของปอมเกรมองติเยฟเนี่ยที่เล่นเป็นแมนซีดเนี่ยฮะแกก็เคยไปเป็น cameo อยู่ใน The Suicide Squad แล้วนะครับแล้วก็ตัวของเดฟบาติต้าเนี่ยก็เคยมีการบอกเอาไว้ว่าเขาเนี่ยสนใจที่จะมารับบทเป็นเบนตัวร้ายในแบทแมนด้วยนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะฮะมีโอกาสเป็นไปได้มากพอสมควรนะครับที่ตัวละครของทาง Marvel Studio หลายๆตัวนะครับจะไปปรากฏอยู่ใน ดี ซี Studio เพราะว่าพักหลังๆมาเนี่ยเราจะได้เห็นครับว่าหลายๆตัวละครของ Marvel อ่ะเริ่มมีการจากไปละแล้วก็บางตัวไม่ใช่ตัวเด่นไม่ใช่ตัวดังอะไรนะถ้ามันจะไปปรากฏตัวอยู่ใน ดี ซี บ้าง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับยิ่งในโลกของภาพยนตร์เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเองนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel